ตัวนี้เป็นขนมขนมมกทุกคนพอดีเครื่องกระซ้ำหนึ่งแล้วเรียบร้อยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนสบายดีตอนเช้าๆอยู่กับช่อง SouphanBanna คลิปนี้กับผู้ดีเคยจะหอดมืออ่าเดินซิปเพ่งทุกคนเลยครอบครัวคอยกับสิได้กะเกมหาเครื่องคองลงเฮ็ดบุญเฮ็ดทานทุกคนเอาสิได้พาพ่อแม่พี่น้องหาเฮ็ดข้าวโต้ข้าวต้มทุกคนเลยเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนนะอ่าแล้วก็น้องปุ๊กปุ้ยเฮ็ดเพิ่นนาขูดมะพร้าวโอ้สาวน้อยขูดมะพร้าวขูดเป็นเนาะสาวปุ๊กปุ้ยขูดมะพร้าวได้ทุกคนเลยเพิ่นจะเฮ็ดป่าเพิ่นเฮ็ดเบิ่งหลังจากที่ขูดอันน่ะมะพร้าวแล้วก็เอามาซื้อหม้อทอด
โค
มันจะเส้นน้ำตาลนะฮะ
โคบ่
อืมสิซื้อน้ำตาลอีก
เติมตาลอีก
เออ
เฮ็ดอ่าเจอมัน
เจอขนม
คือขนมใจขนม
ทอดขนมนะขนมขี้ม้านะคะ
มะพร้าวก็ยังมีเส้นห้อขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนบุมีจังบอกฮือ
ส่วนข้าวตัวนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวธรรมดาเอาไปบดมาแล้วเรียบร้อยแต่สมัยก่อนนี่ตำเอาแต่เดี๋ยวนี้โอ้มีหงบดสบาย
เอาก็ได้อยู่นี่ก็มาเลือกบัวตองน้อยเท่านี้ก็มีเยอะ
ผู้นี้ผู้กำลังจะสืบทอดไม้กระต้มคือกันบ่ลูกปุ้ยเออดาวแล้วเพิ่นชื่ออะไรนี่เนี่ย
ได้ได้คือผู้จำหูมาบางจำหูมันได้เลย
ผู้เคยโหโพดแล้วเรียบร้อยโง่ดึง
โง่เนาะ
ปูผิดพลาดปูโกยก็ได้
โอ้ใบจ้า
ตอนนี้ก็ยังท่าโคเจอมันอยู่
ไม่รู้ก็มีแต่ข้างแซ่
โคมันแดงใช่ไหม
นี่เซอร์ นะ
ที่จะอะไรก็มีเดี๋ยว
เซอร์
คือ
น้ำตาลเรียบร้อยเฮ้ยมันดำเฮ้ยมันแห้งผุดพอดีนะเฮ้ยมันแดงปุ๊บ
น้ำตาล อืมมันแห้งพอแล้วมันแดงเกือบก็น้อยน้ำ
เออสักหน่อยได้ชื่อหลาย
อืม
หวานจังเจ้าสปือก็ซื้อแป้งโง่ก็ซื้อ
เฮ็ดได้เลิงแล้วได้เลิงแล้วมีจัก
เออจังหน่อย
เออโอ้แล้วบอก
เพิ่มเกลือให้มันโท
หล่นเกลือมันโถก่อน
ไม่ต้องร้อนเลย มีผ่านเนาะ
อืมฟองก็ซื้อผ่านไม่เอา
มือค่ะ
เออต้มหน่อไม้หน่อมาสลีสลออีกเนาะหน่อไม้บ่ได้ทำบ่
มันได้มันจะไปเอา เราไปเอามันก็มาแจ๊ก
พอละสำนี้นะปรุงแล้วได้ป่ะเนี่ย
ได้หรือไม่ก็เอาหรือไม่ไฟประตูแล้วพอได้มาห่อซื้อห่อ
ไม้เปิดทำไมดอก
โอ้ยฮ้อนเลยตักก่อนบ่เลย มาตักก่อน
ปกมาแล้ว
อ่ะเอาถ้วยไหมล่ะ ถ้วยเล็กไงนะตักนะ
ก้นหม้อน่ะก้นหม้อน่ะอ้าว ถ้าไปเมื่อเลยก้นหม้อน่ะอ้าเอาไปเป๊ะเชื่อนะชื่อก้นหม้อน่ะมันดำมาเลยฮะ เจ้าเลวพวกมันจัก
เอามาไอ้ถ้วยมันตัดมันจอมเฮาอยู่
เอา หลังจาก อาโคสุกแล้วเรียบร้อย มาแล้วก็พากันปั้นลอมเสือจือ แล้วก็ห่อ ลูกปุยเหมาะแล้วเนาะ โอ้ สี่คนพอดีเต็มโต๊ะ
เข้าในได้หนัง มันมือ
ข้าวเรามีเมิด เฮ็ดเจอหนาๆเด้อลูกปุยเด้อ
เห็ดเดี๋ยวน้อยน้อย
เยดาวกับมือบ้านเนาะยังหลายอยู่เนาะ
เจียวแล้วมันแซ่บ
ยังหลายอยู่ได้ มาสามสองโน่
ขนมมันนั่นแหละไปก่อน
อืมไปก่อนข้าวต้มอะไร
อืม
ขนมทอด
อืมขนมทอดแล้วไปก่อน
อีน้อยอีโยยตายก็ต้องพูดเอง น้อยก็น้อยพูด
นี่หลังจากที่ล้อมแล้วแล้วก็มา ห้อง ขนมมุก
ขนมมกกันข้าวอันขนมทอด
หืมห่อนี่ให้งามนี่ โอ้
โอ้ยทอดนั่ง
เออนี่นะ
ห่อนางเอิญ
อ๋อบัวบัวงา
บ่งามให้ไงยังบ่งาม
อืม ไม่ให้
ตัวนี้เห็นแล้วตัวนี้ ทอด
ขนม
การทอดขนม
นี่สิทอดสองข้าวต้ม
ขนมขี้ม้า สองกระโตกทอด
โอ้
ผู้นี้ก็นั่งฟ้าฟ้านั่งฟ้าทาอยู่
ตาเป็น
ยืนทาอยู่
ว่าเป็นเปหายกว่า
มุกเยอะเปล่า
เบิ่งได้บางทีจะเป
<laughs> หลายคนช้อยกันเนาะม้วนล่ะ
ไปเปล่า ไปเด็กเจ็บ ไปเจ็บกระโดดกระดี
น้อยยี่จุ เรียบร้อยเลย
โอ้ย่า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 สิไป ไปไปเบิ้งโทรทัศน์ไป ด่าป้าไปด่าไป
มัน เพิ่มกันเป็นทหาร
อืม
สารวัตรทหาร
แม่เขาจากคุณไหม
เออออกหัน
เอาเงินฮือห้าพันพู
เขาพูดว่าหมดแล้วเราแบบไม่
นี่นี่เลย เมื่อกี้ให้น้ำมัดป้าไป
นะเตะได้เนาะอันนี้นะนะ
ตีมันคือเก่า
อืม
ไม่ต้องเตะเลย
ถ้าไอ้เพื่อแม่น้ำมันนะนะ
ถ้ายังมันติด
มันทำแก้กินแล้วกลางลูด
สบาย
อืม
น้ำมันเพิ่นน้ำมันเพิ่นน่ะ
มันพืชนี้
น้ำมันพืชธรรมดา
เออมันพืช
แต่เก่าเอาน้ำมันมะพร้าวแต่เก่าเนาะ
เออ ได้น้ำมันเท้ากับน้ำมันเท้า
ได้นะเห็นปันเอาเถอะ
เอาน้ำฉีด
ไม่ได้ปัน
น้ำฉีดมาดีกว่า เอาน้ำฉีดเอาน้ำ
ปั่นเอาตอนเฮาโคใส่มันนะบ่
เออ
ไม่ใช่ไม่
ปั้นเอา
ไม่ใช่ไม่โค
เออโอ้ยเออเอาปั้นก่อนเออ
เออปั่นเอาก้อนปั่นเอาก้อนแต่โค เอาไปเอามีลายแล้วเนาะ
พอได้ท่านี่เลย
ญาติกินจะโตเห็นมันเองนะ มันตีโตงดิ
ไปจะเบิ่งท้องนะ
เอา
ที่หันโถป้าตัวไม่ม่านไอ้ปูป้
ผู้นี้เพิ่นเลิกกิน
กินลายตายแต่ท้องเตะนะ
าตุ๊ ป้า
มึง
ท้องง่ายหนู
ตายแล้วนะ
โอ้ย
หมาเด้ง
เอ้ยเงย
เมื่อก็ส่งพกันหาหูเป็นหูหมูเด้ง
โอ้ยก็เฮ็ดท้องง่ายมือกัน
ตัวนี้ เป็น ขนมขนมมกทุกคนเลย ทางมันหนึ่งโอ้ฟดเลยอ่ามันหนึ่งฮอนเลย ย่อเซเลยบ่ ทางนั้นก็ ทอดขนม เป็นขนมพิมาทุกคน นี่ ยังฮอนอยู่เลย อืม คักๆเลยเลย เดี๋ยวตัวซุปมันก็ซีมมาก่อน ว้ายังหอน
ชอบติดกันมันเน่าแล้ว
อืม
ติดกันเลยนี่นะให้เลย มันติดกันแล้ว
อืม คัก อืม มันมีไก่มันพร้อม อืม แซ่บแซ่บทุกคนเลย ปรุงแล้วเรียบร้อยทุกคนเลยอืม พอดีเครื่องกระซ้ำหนึ่ง แล้วเรียบร้อย อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอการ หับส้ม อันน่ะ ห่อข้าวต้ม แล้วก็เฮ็ดขนมมก ทอดขนม ขี้ม้าก็ถือว่าแล้วไปทีมฮอยเลย เดี๋ยว มื้อเช้าทุกคนเอาพากัน ลงวัดลงว่า ก่อนบาทก่อน กระสันคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องนะครับส้มไว้แต่เท่านี้ก่อน ขอขอบคุณกับเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มวิดีโอนี้แต่ต้นจนจบเดี๋ยวหอบหน้า พบได้ไหมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสบายดี